สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ความเดิมในบากิตอนที่แล้วบากิเนี่ยบอกกับลูมินะว่าจะโชว์คู่ต่อสู้ที่คู่ควร ให้ลูมินะดูนะครับ จากนั้นบากิเนี่ยก็ต่อยลมจนเกิดเป็นเงาขึ้นมา นี่ก็คือ Shadow Boxing หรือว่า Stand นั่นเอง และในมังงะตอนที่ 6 มีชื่อตอนว่า ศึกกายมายา ในหน้าที่ 1 นั้น เด็กก็คิดในหัวว่า คนเหล็กไมเคิลแม้ไม่ใช่รู้ประวัติศาสตร์ชกมวยทั้งหมด แต่ไมเคิลคนนี้ก็เคยมียุคสมัยที่เรียกได้ว่าเป็น number one ในประวัติศาสตร์ ไอออนไมเคิลคนนั้นอยู่ต่อหน้าต่อตาฉัน ไมเคิลเมื่อตอนสุดยอดและเก่งที่สุด ซึ่งเคยเห็นแค่ใน VTR เท่านั้นกำลังต่อสู้อยู่ตรงหน้าฉัน ไมเคิลก็ได้ชกมานะ ส่วนบากิก็ได้หลบ เร็วเหมือนสมัยที่รุ่งเรืองที่สุด จากนั้นเนี่ยบากิก็โดนไมเคิลซัดเข้าไปที่ท้อง เด็กก็ได้ตกใจอะแย่แล้ว หมัด KO ของไมเคิลกาดลำตัวด้านซ้ายตกลง อัปเปอร์คัต คุณบากิ หมัดอัปเปอร์ เด็กก็ได้เตือนบากิว่าระวังโดนหมัดอัปเปอร์ แต่เด็กก็เตือนไม่ทันเพราะว่าบากินั้นก็ได้โดนหมัดอัปเปอร์คัตไปแล้ว เด็กก็บอกว่าโดนเข้าแล้ว บากิก็โดนหมัดอัปเปอร์คัตเข้าไปทำให้บากิเนี่ยกระเด็น ถอยลงมาข้างหลังแล้วก็ล้มลง เด็ก3คนที่ได้บูลลี่เด็กคนนี้ก็ยืนดูอยู่ไกลๆ เด็กคนกลางก็พูดขึ้นมาว่าทำอะไรน่ะสองคนนั้น เด็กหัว skinhead ก็ได้พูดขึ้นมาว่าเล่นละครใบ้มั้ง แล้วก็ตัดมาที่บริเวณที่เด็กที่อยู่กับบากิ ลูมินาก็พูดขึ้นมาว่าคุณบากิเลือดกำเดาไหล บากิก็ได้ลุกขึ้นแล้วก็สั่งเลือดกำเดาออก แล้วก็พูดขึ้นมาว่าไม่เป็นไร เด็กก็กล่าวว่าร่างกายมีอาการไปด้วย แล้วบากิก็ได้กล่าวขึ้นมาว่าเครื่องร้อนแล้วได้เวลาปิดฉากสักที จากนั้นบากิเนี่ยก็โจมตีอย่างรวดเร็วโดยการเตะไปที่ไอออนไมเคิลที่เป็นเงาอยู่นะครับ ก็ทำให้ไอออนไมเคิลที่เป็นเงานั้นค่อยๆสลายหายไป แล้วเด็กก็พูดขึ้นมาว่าผิดกติกา บากิก็ตอบว่าใช่ผิดกติกากับการชกมวยอ่ะนะ แล้วเด็ก3คนเนี่ยก็เดินเข้ามาใกล้ๆ แล้วเด็กคนกลางก็พูดขึ้นมาว่าบากิก็ตอบว่าไง เด็กคนกลางก็ถามว่าทำอะไรกันหรือ บากิก็พูดขึ้นมาว่า Shadow Boxing เด็กทั้ง3คนเนี่ยก็หันหน้ามองกัน เด็กคนกลางก็ถามว่าคนเดียวเนี่ยนะ บากิก็เลยตอบว่าก็ถึงเป็น Shadow ไงล่ะ แล้วเด็กคนกลางก็บอกว่าแต่เลือดกำเดาไหล รอยฟกช้ำด้วย บากิก็ตอบขึ้นมาว่าย่อมมีบาดเจ็บแน่ถ้าเป็นของจริงแล้วก็นะจากนั้นบากิก็ได้แบมือสองข้างแล้วก็นำมาวางทับกันแล้วก็กล่าวขึ้นมาว่าตอนนี้บนมือของฉัน มีบ๊วยดอง5ผลกับมะนาวหั่น1ซีก บ๊วยดองเปรี้ยวๆกับมะนาวรสเปรี้ยวเข็ดฟัน บากิก็นำมือประกบกันแล้วก็ทำท่าทีเหมือนการเขย่า แล้วบากิก็กล่าวว่าฉันจะขว้างทั้งหมดเข้าปากพวกนาย เด็กคนกลางก็งงนะแล้วบากิก็กล่าวต่อว่า แย่จัง ฉันปิดปากพวกนายแล้ว พวกนายต้องเคี้ยวมันแล้วภาพด้านล่างก็จะเห็นว่า เป็นภาพแบบจี๊ดจ๊าดอะไรแบบนี้นะครับ แล้วบากิก็ได้พูดว่าในปากมีบ๊วยดองกับมะนาวเต็มไปหมด แล้วบากิก็ได้ทำท่าทีว่าเปรี้ยวนะครับ ก็ทำให้เด็กทั้ง3คนเนี่ยน้ำลายไหลเลยทีเดียว บากิก็พูดขึ้นมาว่าความน่าทึ่งของร่างกายคนในปากพวกนายไม่มีอะไรเลยแท้ๆแต่กลับมีน้ำลายไหลออกมาเต็มปาก นี่ก็เป็นสแตนรูปแบบหนึ่งนะครับที่ให้ความรู้สึกนึกคิดตาม ที่อีกคนหนึ่งพูดหรืออีกคนหนึ่งแสดงท่าทีก็เลยทำให้เด็กทั้ง3คนเนี่ยรู้สึกเปรี้ยวปากแล้วก็ มีน้ำลายไหลออกมาด้วย ก็จบไปนะครับสำหรับในตอนที่6และในตอนที่7ในมังงะบากิมีชื่อตอนว่า พลังความตั้งใจ บากิกับลูมินะเนี่ยก็ได้เดินไปเรื่อยๆลูมินะก็ได้คิดในหัวว่าคุณบากิฝึก Shadow Boxing ที่มองเห็นภาพเสร็จก็ตรงไปที่บ้านที่ซ่อนตัวด้วยกันกับฉันทางที่บากิกับลูมินะเดินเนี่ยก็มีแบบ ภาพกราฟฟิตี้แบบคำบรรยายอะไรแบบ ตามด่ารูปภาพศิลปะเต็มไปหมดเลยนะลูมินะก็คิดในหัวว่าแปลกประหลาด ทั้งที่เป็นย่านพักอาศัย แต่ถ้าดูดีๆ เกือบทั้งหมดเขียนด่าว่าคุณบากิทั้งนั้น ลูมินะก็ถามขึ้นมาว่า เยอะแยะเลยเขียนเล่นกันลูมินะคิดในหัวต่อว่าแต่กลับมีพวกมือบอนมาเขียนเล่นเต็มไปหมด อย่างกับในห้องน้ำสาธารณะกลางเมือง บากิก็ตอบขึ้นมาว่า เพราะว่าไม่กล้าวิวาทกับฉันซึ่งซึ่งหน้าจึงต้องมาเขียนด่าอย่างเดียวไงล่ะ ลูมินาคิดในหัวว่านักเรียนมัธยมปลายที่เก่งที่สุดในโลก และก็ดูเหมือนว่าจะเดินมาถึงหน้าบ้านนะครับ ลูมินาก็กล่าวขึ้นมาว่าเขียนด่าจนถึงบ้าน แล้วก็ตัดฉากเข้ามาในตัวบ้าน ลูมินาก็กล่าวในหัวว่าคุณบากิเริ่มออกกำลังกายเบาๆในห้อง ตัวอ่อนอย่างกับไม่น่าเชื่อ บากิก็พูดขึ้นมาว่ามองเห็นสินะ ลูมินะก็เอ๊ะ บากิก็บอกว่า Shadow Boxing ลูมินะก็กล่าวว่า บอกตรงๆว่าผมเป็นแฟนกีฬาชกมวย บากิก็พูดขึ้นมาว่างั้นอีกฝ่ายที่สู้กับฉันคือ ลูมินะก็ตอบว่า ไอออนไมเคิลอดีตแชมเปี้ยนโลกรุ่นเฮฟวีเวทจากนั้นลูมินะก็ถามว่าคุณบากิบอกว่าเป็นคู่ต่อสู้ที่เหมาะสมไม่ใช่ธรรมดาธรรมดา ผมจึงคิดว่าถ้าเป็นคนเหล็กไมเคิลแล้วก็คงไม่มีปัญหา จากนั้นบากิก็ได้ถอดเสื้อแล้วก็กล่าวว่าคู่ต่อสู้ที่เหมาะสม ถ้าเป็นระดับไมเคิลแล้วก็ฉันชนะสบายๆ เด็กเนี่ยก็ถึงกับเอ๊ะเลยนะ แล้วบากิก็กล่าวต่อว่า โน่นเป็นการ warm up แทนการอุ่นเครื่องร่างกาย เด็กก็คิดในหัวว่าฉันหูฝาดหรือเปล่า ไอออนไมเคิลนั่นเป็นแค่การ warming up เท่านั้น แล้วเด็กก็พูดขึ้นมาว่าต่อสู้กับพ่อหรือครับ บากิก็กล่าวว่าไม่ถึงขั้นกับพ่อหรอก ลูมิน่าก็พูดขึ้นมาว่าคงเก่งมากสินะครับ พ่อคุณบากิ แล้วบากิก็พูดขึ้นมาว่าสิ่งมีชีวิตทั้งหมดทั่วโลก เขาเป็นแชมเปี้ยนหมดแบบไม่แบ่งประเภท สิงโตเสือช้าง ปลาฉลามแม้แต่เซลล์มะเร็งก็สู้เขาไม่ได้ โอ้โหช็อตนี้โคตรโหด มะเร็งก็ทำอะไรไม่ได้ เด็กก็คิดหัวว่า เวลาพูดถึงความแข็งแกร่งของพ่อซึ่งเป็นศัตรู ทำไมดูเหมือนคุณบากิภูมิใจนิดๆนะ และเด็กก็กล่าวว่าเพื่อต่อสู้กับพ่อ เดี๋ยวจะไปหาศัตรูเก่งๆสินะครับ แล้วเด็กก็คิดในหัวว่าคนที่เก่งกว่าไอออน จะเป็นปีศาจแบบไหนกันแน่ และบากิก็กล่าวขึ้นมาว่านี่ อยู่ข้างในนี้ เด็กก็คิดในหัวว่าใต้ดินหรือ แล้วเด็กกับบากิก็ได้ลงมาข้างล่าง เด็กก็คิดในหัวว่าห้องโล่งๆ แสงสลัวสลัว ดูวังเวงมีแค่โต๊ะอยู่อีกฟากเท่านั้น เด็กก็กำลังจะพูดนะ แต่บากิก็พูดขึ้นมาก่อนว่า พ่อยอมรับฉันเป็นคู่วิวาทแล้ว ได้ยินว่าเคยต่อสู้กับช้างแอฟริกาที่ตัวใหญ่เท่าไดโนเสาร์ เก่งกว่าสิงโตกว่าเสือกว่าหมีสีน้ำตาล เป็นช้างแอฟริกาตัวใหญ่สุด และแข็งแกร่งที่สุดบนโลกนี้ ถ้างั้นฉันจะสู้กับใครดีล่ะ และบากิก็หันหน้าไปอีกทางหนึ่ง แล้วก็ตั้งท่าต่อสู้ แล้วเด็กก็คิดหัวว่าออกมาแล้ว แล้วก็มีเสียงเพี้ย แล้วบากินั่นก็กระเด็นไปติดผนังเลยนะ ตูม แล้วบากิก็พูดขึ้นมาว่า ลูมินะ คู่ต่อสู้ที่เก่งกว่าช้างอยู่ตรงนั้นแล้ว อยู่บนโต๊ะตั้งแต่เมื่อกี้ แล้วเด็กก็ได้เอกใจนะครับ ก็เลยเดินเข้าไปดูที่โต๊ะ ซึ่งก็เห็นว่าคู่ต่อสู้ที่อยู่บนโต๊ะนั่นก็คือ ตั๊กแตน เด็กก็ถึงกับเอ๋ก็จบไปนะครับสำหรับมังงะบากิในตอนที่ 7 นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในตอนที่ 8 นะครับ ถ้าคลิปนี้ผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัยด้วยนะครับ และถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามกันนะครับ และสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ